สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคน วันนี้วันที่ 9 กันยายน 2568 ที่แสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดู L5018 นะครับอันนี้เพิ่งเก็บงานเสร็จใหม่ๆนะครับ ก็เหลือ ขั้นตอนนิดหน่อยนะครับก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ คันนี้นี่รถจดทะเบียนปี 61 นะครับสภาพยางหน้านี่ใหม่ นะครับ ยางหลังอยู่ประมาณ 60% นะครับ รถปรับสภาพนะครับรถปรับสภาพให้ทั้งคันนะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ หลังคาใหม่เบาะใหม่นะครับ ก็ เหลืออยู่เพียงแค่ เคลือบเงาสีเท่านั้นนะครับ คันนี้นี่ ทางร้านขายอยู่ที่ 368,000 บาทนะครับอุปกรณ์ 3 ชิ้นใบดันผานพรวนโรตารี่นะครับ 368,000 บาทนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ มีสปอตไลท์ติดให้เพิ่มเติม ให้เรียบร้อยนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ส่วน 36 นะครับคันแรกนี่จะอยู่ที่ 148,000 บาทนะครับเฉพาะตัวรถนะครับรถเครื่องเดิมเกียร์ดีนะครับ เครื่องดีนะครับคันที่2นี่เป็น 36 SP เดินหน้าถอยหลังที่พวงมาลัยนะครับยางหลังสวยยางหน้าหมดนะครับคันนี้ 168,000 บาท <coughs> นะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับส่วนคันนี้นะครับยันม่า72 แรงม้านะครับ ปี 61 ราคาขายอยู่ที่ 358,000 บาทนะครับอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบระบบ คัน50 แรงให้พี่น้องดูหน่อยนะครับเดี๋ยวจะลองระบบว่าเดินหน้าถอยหลังเครื่องเกียร์เป็นไงนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูน้ำว่าน้ำดันไหมเครื่องมีไอไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ รถเครื่องดีสตาร์ทติดง่ายนะครับ สำหรับพี่น้อง ชาวลาวนะครับ อยากได้ L5018 นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมส่งถึงฝั่งลาวนะครับก็พี่น้องก็แค่มัดจำนะครับ ที่เหลือพอรถไปถึงที่ฝั่งลาวนะครับที่ชายแดน ที่สะพานข้ามก็จ่ายหมดนะครับ เครื่องดีนะครับเกียร์ดีนะครับ ขวดไม่มีขาว นะครับ 368,000 บาทมีโรตารี่มีผานพวน นะครับมีโรตารี่มีผานพวนให้นะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย นะครับ นี่ จุดแขนลากนะครับตัวปรับด้านข้างโซ่ข้างนี่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแขนกลางเราก็ใส่ให้ใหม่นะครับลูกหมากหน้าเราก็ใส่ให้ใหม่นะครับเช็คระบบโฟวินให้เรียบร้อยนะครับ ปี61นะครับพี่น้อง ท่านไหนที่มีรถ เล็กกว่านี้นะครับมี36มี40มี34อยากได้50ก็มา turn เอามาตี turn ก็ได้นะครับมาตี turn ได้ นะครับมาตี turn กันได้เลย นะครับ หรือพี่น้องมี รถกระบะ นะครับ มีรถกระบะไม่ได้ใช้งานนะครับจอดทิ้งก็เอามาตี turn ได้นะครับ ยินดีรับทุกข้อเสนอนะครับช่วงนี้จัดไฟแนนซ์ยังไม่เปิดรับนะครับ แล้วก็พี่น้องที่จะซื้อผ่านไฟแนนซ์ซื้อผ่านได้แต่ธกส.อย่างเดียวนะครับช่วงนี้ นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับถึงพี่น้องชาวลาวนะครับที่สนใจรถแทรกเตอร์ L5018 นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับหรือจะดู จะคุยกันที่ทาง Facebook ก็ได้นะครับที่แสนเจริญแทรกเตอร์ Facebook นะครับหรือ จะเป็น ไลน์ก็จะเป็นเบอร์โทรได้เลยนะครับ 080-7375199 095-7231220 นะครับแสนเจริญแทรกเตอร์นะครับ หรืออีกเบอร์ก็จะมี ไลน์เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดู หลังจากที่วิ่งไปสักพักเดี๋ยวเรามาดู นะครับว่าเครื่องมีไอไหม สร้างหรือเปิดมั้ง ดูเครื่องก่อนนะครับ ว่าติดแล้วดึงนี่ขึ้นเลยไม่ต้องไปเปิด นี่ เครื่องไม่มีไอนะครับ นี่ครับชุดบอดี้ ไม่มีผุนะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำหน่อย ตานี่เครื่องมึงตา รถเครื่องดีนะครับ รถเครื่องดีเกียร์ดี น้ำปกตินะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ก็ ถ้าเกิดพี่น้องท่านไหนที่อยากได้ ยางหลังใหม่นะครับยางหลังใหม่ก็โทรเข้ามาคุยกันได้นะครับหรือพี่น้องท่านไหนที่ ต้องการที่จะไม่มาดูรถก็ มัดจำก่อนนะครับทางร้านถึงจะไปส่งให้แต่ถ้าเกิดพี่น้องไม่ได้มัดจำทางร้านก็ไม่ได้ไปส่งนะครับต้องมัดจำก่อนนะครับก็ประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องด้วยนะครับ มัดจำเสร็จทางร้านก็ไปส่งก็ที่เหลือก็ไปเก็บเงินอยู่ที่นู่นนะครับ 368,000 บาทอุปกรณ์ให้3ชิ้นนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ รถจดทะเบียนปี61นะครับ ยันมา72แรงนะครับ 358,000 บาทนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูโรตารี่ของ50กับผานของ50หน่อยนะครับ โรตารี่จะเป็นตัวนี้นะครับโรตารี่ 1.80 เมตรนะครับ นี่ครับ โรตารี่ ส่วนผานจะเป็นตัวนี้นะครับผานนี่เปลี่ยนใบให้ใหม่นะครับเปลี่ยนใบให้ใหม่หมดเลยทั้ง5นะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาก่อนได้นะครับว่า สนใจคันไหนนะครับ ส่งฟรี200กิโลนะครับพี่น้องส่งฟรี200กิโลนะครับ พี่น้องท่านไหนที่ อยาก ได้นะครับ ให้ทางร้านไปส่งก็ เกิน200กิโลก็จะ คิดกิโลละ23บาทนะครับ ทั้งหมดถ้าเกิดมัน400ผมก็จ่ายให้200อีก200พี่น้องก็จะ ได้จ่ายนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับสำหรับ ระบบ รถแทรกเตอร์ของทางร้านนะครับ ว่าทางร้านจะส่งแบบไหนคิดเงินแบบไหนก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องท่านไหนไม่สะดวกมาดูรถก็มัดจำไว้ที่เหลือก็ไปรับ ที่หน้างานนะครับ มัดจำขั้นต่ำ10,000 บาทนะครับ10,000 บาท นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ระยะทางเกิน400กิโลขึ้นไปเนี่ยมัดจำ 20,000 30,000นะครับ ตามระยะของ เดินทางนะครับ เพราะว่าค่ารถนี่มันจะแพงขึ้นตามระยะทางไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรถแทรกเตอร์ของทางร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งนี่36คันหนึ่งที่มีอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ยังมาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมาถึงแล้วผมจะลงให้ดูสำหรับวันนี้แสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ